ผู้ปกครองคอก ตอนนี้นักล่าสอง สองหนุ่ม
ภาพจริงๆ ป่า
กำลังตามล่า ผู้ปกครองคอก
เลยแน่
นะครับ
ที่มีขึ้น
พอพอโอเค
เย็นพอเย็นมาแล้วดุนะ
อืมจัดไปจัดไป อย่าให้ขาดสาย
เอาวะ
โดนครับ ไม้สอง
ตัวเล็กโดนตัวเล็กโดน
โดนแล้วครับ นักล่าใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้ตัวใหญ่ มาถึงนี่แล้วเห็นไหม
หนู เต็มเต็มยังใหญ่ครับ ตามถอยหลังหน่อยครับ ได้พอดีเลยได้ได้ฉัดช็อตพอดีเลย โดนแล้วครับเต็มเต็มครับ spinnerbait ลงได้เลยครับ บึ้มโอ้โห spinnerbait ตาม เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห
ดีดี
พระเจ้าจอร์จ
มันไม่โดดกัดปะ
โอ้โหตัวนี้สะใจ ยังมีเลยเนี่ย โดยให้ไม่ไม่เห็นกัดกระโดดอ่ะ
บ๊บบ๊บ
โอ้โห
ตัวเล็กยาวยาว มาแล้วมาแล้ว สวบไม่โดนด้วยปากเลย ไม่โดนไม่โดน มันตั้งใจสวบ เอ็มช่วยมองก่อนนะ
ได้ได้ได้เห็นอยู่ ลมจะตีเข้าละ ระวัง
อ้าวอย่าเที่ยวเดินไปเดินมาดินะ นั่งแดกให้มันเป็นกิจลักษณะเร็วๆอ๋อครับครับโทษครับโทษครับ
ถูกห้ามครับออกสื่อนะครับ ออกสื่อออกสื่อ วันนี้มากับไตกิ้มครับ
ไดจิ้มแห่งลิเจียครับ
ครับ ทำลิเกีย
อืม
คนนี้แหละที่คนปล่อยข่าวว่ามีทองมีเธอ หาให้ควักเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
อืม
คนนี้แหละ
คนนี้ครับที่พูด แม่ดัง
หืม
เอ้า สวยปั้มใครอะ
นี่สวยกว่าครับนี่สวยกว่าครับปื้อ
โดน
ปื้อ
โดนโอ้โห
ปื้อ แม่จะอยู่ป่าวะ
ลุมเลยนะ
ฮะ มันอยู่ตื้อหนึ่งเลยพี่กิ๊ก
หืม
แม่มาไหนวะ เอามาอยู่นี่
อยู่ในไหนไหม
โอเคนะครับนี่ครับ ถ้าเราเจอคอกเยอะๆนะครับเราหมดปัญญานะครับไม่ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับกินเร็วมาก ไม่เกินสามไม้คอยดูนะครับ จริงๆ
ความดันขึ้นแล้วบอกด้วยนะ อย่าฝืนนะอายุอานามอาจารย์ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
นี่ไม่เพิ่งตีไปห้าไม้เองเนี่ย
จะเป็นลมแล้วใช่ไหม
อืม
เอาอย่างอาจารย์
ใช่ เอา
มันเป็นอย่างนี้อาจารย์
แม่
ไปใกล้มันทำไมอ่ะ
โอ้แล้วครับ
โดนแล้วครับไปใกล้มันทำไมโดนแล้วครับ
แล้วลากพื้นมาเลยครับ ลากพื้นมา อุ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ไม่ออกสายโอเว่นหนึบจะไม่ให้ออกเด็ดขาดสายโอเว่นหนึบมึงรู้มึงตายอย่างเดียว
ใจเย็น
โดนมาแล้วครับ ตายเห็นไหม
ตาย
สวิงเลยครับ
โอ้โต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  โตเลย
กินช้อนเลย
โอ้โหใจเย็นมันไม่ยอมง่ายๆงัดงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้นโอ้โห
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้สะใจเลยครับท่านผู้ชม
สะใจครับ
ใจไหมครับ
สะใจ
สะใจ เลยครับ นี่ เล่นให้หมดเล่นให้หมด
หมด
ตัวนี้สะใจเลยครับ
ก็บอกแล้วมันสะใจตัวเท่าเขา
ไม่เข้าไม่เข้า
ยังยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม
มาทางนี้แหละ
ปล่อย
เย้ เย้ เย้
โอ้โหปั้ม
แปดโลครับตัวนี้
ตัวนี้สะใจจริง
แปดปะ
ได้ครับเจ็ดแปดแล้วแปดกว่าแล้วมึง
โอ้ยไม่เก้าหรอกนะพี่
อุ้ยไม่สิบหรือ
เฮ้ยไม่สิบเหรอ
โอ้โห
ไม่ไม่เอาจริง
ได้ได้
อันนี้หัวมีเก้านะ
ไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ด
แปดโล
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดกับแปดอ่ะเออ
อะ
เจ็ดโลกว่า เจ็ดโลเจ็ดโลกว่าตัวเนี้ย
นะ อ่า
ไม่เจ็ดก็แปดเหรอ
อ่าไม่แปดก็เก้าไม่เก้าก็สิบละ
เย้ อ่ะอย่าเลยนะครับ
อ่า
เฮ้อเฮ้อเฮอริเคนเบดโอ้หลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว
เดี๋ยว เฮอริเคนเบดครับดูแล้วระวังมือเดี๋ยวก็งับมืองานเข้า
เฮอริเคนเบด
เฮอริเคนเบดครับ ยังไง
โอ้โห
โบก้าโบก้า
อืม
อ่าเดี๋ยวนะครับ เราไปร่มเดียวครับมีร่มไหม
เอากลางแดดเนี่ยสวย
อะไร โอ้โหสุดยอดครับนี่ออกเลยครับ
ตังมาให้
ขออนุญาตนะครับขอตากล้องทิ้งนะ
ตายเล่นอะไรกันเนี่ย
คนบ้าอะไรใส่แว่นข้างเดียว
มันดูเลย
เล่นอะไรกันเนี่ย
นี่ตรงที่มันไม่สู้เลยมันคงเหนื่อย
สู้ทีเดียวสองที
น่าจะมีเจ็ดแปดนะ
อู้แปดไม่ต่ำ
ได้ได้
ผมว่าแปดอะ
ครับ อ่าแปดไม่ต่ำครับ
อาจจะสิบด้วยได้
ฮะ
ปลามันอ้วนนะเนี่ย
จริงเหรอ
ครับปลามันอ้วนนะเนี่ย
อันนี้ช่างได้เหรอพี่
ปลามันอ้วนนะตามระวังมือเห็นไหมเขี้ยว
ตัวนี้นี่ตามกันตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับนะ
ครับตามตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ โอ้ตายตายตายครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ
สะใจ สะใจ
ปล่อยนะพี่จิ้มนะ
ครับผม
จิ้มปล่อยนะ
<laughs> แน่นอนแน่นอนครับ
ฮะ ปล่อยนะพี่เงี้ยปล่อยนะ
ปล่อยครับปล่อยครับ
เรียบร้อยโอ้
เอาไป
อุ้ยสิบเอ็ดกว่า
อืม
เออ เอาน้าถือครับเฮอริเคนเบด
ช่วยช่วยร่วมแสดงความยินดีหน่อยครับ
เออ
ไป
ขอขอตากล้องร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาห้อยห้อยห้อยหน่อยครับ
ดูกันนะครับใหญ่ไม่ใหญ่
ภูมิครับ ไม่ต้องยื่นครับ
ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวนะ โทษทีนะครับอันนี้ห้อยไว้เฉยครับ
ของจริงครับของจริง
ระวังมือมันระวังมันครับ
นี่ฮะ
เยี่ยม
Yes Yes
ตามมาสองวันแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเขาไปยื่นใกล้ๆก่อนนะคือไปยื่นใกล้
โอเคครับ ไปเลยนะ
ฟรีสปูนหน่อยพี่กิ๊ฟ
ครับ
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your